สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ EP พิเศษของเรานะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำปูปลาร้านะคะ สูตรทำขายนะคะ รับรองว่าสูตรนี้อร่อยเด็ดแน่นอนนะคะ ที่เราเห็นนี่ก็คือเป็นวัตถุดิบที่เราต้องใช้กับเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็จะมี นี่ อันนี้เพิ่งเทลงไปนะคะ ที่เห็นเป็นฟองเพราะว่าเราเทลงไปเนาะ เป็นน้ำมะขามเคี่ยวหรือว่าน้ำนัวของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีนี่ signature ก็คือน้ำปลาร้าหอมมากๆนะคะ สี ต้องแบบนี้เลยนะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เราจะใส่ พริกแห้งลงไปนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อย เอาที่ชอบเลยนะคะ ตามด้วยผงนัวเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยกระเทียมนะคะ ตัวกระเทียมนี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆหาได้นะ ให้ไปใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ อันนี้มันกลีบใหญ่เนาะ ใส่แค่กลีบเดียวก็พอนะคะ จากนั้นเราก็ตำค่ะ พริกแห้ง ตัวพริกแห้งนี่เราจะตำหรือว่า ถ้าเราทำขายเนี่ยเราสามารถปั่นใส่กระปุกไว้ได้นะคะ ต่อไปตามด้วย พริกจินดาค่ะ พริกจินดาเนี่ยจะช่วยให้ เราจะใช้พริกจินดานะคะ เพราะว่า จะทำให้ สีสันเขาสวยงามนะคะ น่ากินนะคะ เราใส่พริกจินดาลงไปนะคะ แล้วก็ตำค่ะ ตัวพริกจินดานะคะ สีเขาจะสวยนะคะ ชวนให้น่ารับประทานนะคะ แล้วก็ น่าถ่ายรูปด้วยนะคะ ไม่ต้องตำให้ละเอียดก็ได้ เดี๋ยวจะเผ็ดไปนะคะ ประมาณนี้ก็พอละนะคะ ตามด้วย มะเขือค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศก็ปั่นลงไปได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ มะเขือเทศเรา จะใช้อยู่2ตัวก็คือมะเขือส้มกับมะเขือเทศ ถึงจะใช้แบบนี้นะคะ ตัวมะเขือส้มเราจะใส่ลงไปเพื่อที่จะตำนะคะ ตำเอาน้ำของมะเขือเทศ น้ำนัวของมะเขือเทศนะคะ เนี่ยค่ะ ตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาว1ฝักนะคะ ถั่วฝักยาว1ฝัก เราก็เด็ดลงไปเลยนะคะ พร้อมกันเลยนะคะ เราไม่จำเป็นต้องตำให้แตกมากนะคะ ถั่วฝักยาว นี่เห็นไหมคะ สีจัดจ้านมาก ตามด้วยมะเขือนะคะ ตำปูปลาร้าต้องใส่มะเขือค่ะ ใครจะใช้วิธีสับก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย โอเคนะคะ ต่อไปตามด้วยปูนะคะ ตามด้วยปูดองนะคะ ปูเค็ม 1-2 ตัวนะคะ 1-2 ตัว ตัวเล็กแบบนี้ไม่ต้องหักก็ได้เนาะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ ต่อไปเป็นขั้นตอนการปรุงรสนะคะ แล้วก็ น้ำปลาร้านัวของเรานะคะ 1 ทัพพีครึ่ง ตามด้วยน้ำมะขามเคี่ยวเห็นไหมคะ สีน่ารับ น่ากินมาก ตำปลาร้าเนี่ยเราไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าน้ำเคี่ยว น้ำมะขามเคี่ยวของเราเนี่ย น้ำนัวเนี่ยจะรสชาติหวานนำแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตำปลาร้าเราไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ ใส่แค่1ทัพพีก็พอนะคะ โอเค ทีนี้เราก็เติมมะเขือเทศที่เหลือลงไปค่ะ เดี๋ยวให้ดูสีนะคะ นี่ สุดยอดมากนะคะ ตำปลาร้าไม่เน้นมะนาวนะคะ จะบีบลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่ลงไป นะคะ แล้วก็ ชิมรสชาติตามชอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยเส้นมะละกอนะคะ เราปรุงรสชาติโอเคแล้ว เราก็ตามด้วยเส้นมะละกอนะคะ เราใส่แค่ กำมือเดียวก็พอนะคะ จากนั้นเราก็ตำค่ะ โครกมันเล็กนะ มันใส่ทำยาก นิดนึงนะคะ พอเดี๋ยวเส้นจะช้ำหมดนะคะ จากนั้นเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ หอมมาก ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห พร้อมเสิร์ฟนะคะ